ตึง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  ลือสะพัดแอนจักรพงษ์ขายองค์กร Miss Universe ให้ลาอูลเศรษฐีชาวเม็กซิกันแล้วประกาศเป็นทางการพรุ่งนี้ว่างั้น คือ ข่าวนี้จริงๆมันก็แบบมีคนเมาส์ว่าแบบต้องการขาย องค์กร Miss Universe อ่ะมันอาจจะต้องได้ขายเพราะว่าแบบเขามี เขาเรียกว่าหนี้หุ้นกู้แล้วกันนะครับใช้คำว่าแบบให้ดูสวยงามคือหนี้หุ้นกู้ที่แบบเหมือนกับว่าเวลาที่เราจะลงทุนเพิ่มในในหุ้นอย่างเงี้ยเขาก็จะไปขายเป็นหุ้นให้คนมาช่วยแบบลงทุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วปันผลแต่ปรากฏว่าตอนนี้ เขามีปัญหาว่าเขายังจ่ายหนี้ไม่ได้ทำให้มีปัญหาอ่าหุ้นเขามีปัญหาเออ แต่คนก็เดาไปต่างๆนานาว่า จะมีการขายกอง Miss Universe ทิ้งหรือเปล่าหรือว่า กอง Miss Universe จะโดนขายทอดตลาดหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่ท้ายที่สุดแล้วมีข่าวออกมาอย่างนี้ครับ ก็ คุณแอนจักรพงษ์ อ่าจะขาย Miss Universe ให้กับ คุณลาอูลโรซาคือเป็นเศรษฐีชาว เม็กซิกันเอาจริงๆก็คือคนที่แบบเข้าไปคุกคีเข้าไป วุ่นวือกับกอง Miss Universe Organization ตั้งแต่ประกวดที่เอลซัลวาดอร์ละ แล้วก็เป็นเหตุให้ปลดอ่า เอ็น ดี เก่าคือเปาลูเบต้าโจนที่ทำมายาวนานซึ่งแล้วต้องเป็น Miss Universe ของเม็กซิโกด้วย อืมแล้วก็เปลี่ยนมือ มาให้คนนี้ถือแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วก็มีข่าวว่ามาขาย แต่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 ฟังก่อนนะการขายมันก็มีขายหลายวิธี ขายหลายวิธีเช่นหนึ่งขายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่คุณแอนเคยซื้อมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าถ้าขาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วองค์กร Miss Universe ก็จะเป็นของ เม็กซิโกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เออ แล้วคราวนี้ขายแบบที่สองคือขายแบบ ให้ คุณลาอูหรือว่าเศรษฐีชาวเม็กซิกันคนนี้ มีสัดส่วนหุ้นมากกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่าคุณลาอูก็จะเป็นคนตัดสินใจหลัก ในเรื่องต่างๆแล้วก็เหมือนแบบเหมือนเป็นเจ้าของไกลๆแต่ว่าไม่เป็นเจ้าของแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณแอนก็ยังมีผลกำไรจาก กอง Miss Universe อยู่เออหรือ ขายแบบแบ่งขายแล้วคุณแอนยังถือลิขสิทธิ์อยู่อะไรอย่างเงี้ย มันก็ เดากันไปต่างๆนานาแล้วก็ยังไม่มีเฉลยนะก็ต้องรอรอข่าวอย่างเป็นทางการข่าวเขาว่าพรุ่งนี้จริงพรุ่งนี้จริงหรือเปล่าไม่รู้ก็ รอติดตามกันต่อไป แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ หลายกระแสก็มีออกมาบอกว่าขายจริงแหละแต่อาจจะขายเป็นแบบ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือให้คุณลาอูลเป็นคนถือลิขสิทธิ์ต่อไป Miss Universe ก็ไม่ใช่เป็นของอเมริกาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือลืมลบภาพ Miss Universe กับความเป็นอ่า New Yorker ที่แบบเป็นสาวนิวยอร์กที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสาวนิวยอร์กที่ ที่ต้องไปอยู่นิวยอร์กแล้วก็มีออฟฟิศที่ที่นิวยอร์กอาจจะต้องลืมภาพนั้นไป อาจจะต้องได้มาอยู่ออฟฟิศที่ เม็กซิโกแทนหรือเปล่า อืม แต่ข่าวมาบอกว่า เห็นคนเห็นเห็นคุณตีเนาะให้สัมภาษณ์บอกว่า อาจจะมีการเปลี่ยนทั้งกระบี่ก็คือ แต่มันก็เป็นไปได้สูง เพราะว่าอยู่ดีๆ ตอนที่ประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม นะ คุณพอลล่าชูการ์ดก็ แม่ก็ขึ้นมาอำลาตำแหน่งสวยๆ บนเวที Miss Universe ไปละทีหนึ่ง การที่แม่ไป การที่แม่พอลล่าชูการ์ดไปแล้ว ก็น่าจะเอาบรรดาลูกๆ หรือทีมงานแบบล้างบางไปด้วยหรือเปล่า ก็อาจจะยกสต็อก เขาเรียกว่าอะไร overhaul เครื่อง Miss Universe ใหม่คำว่า overhaul เครื่อง Miss Universe มัน นอกจากเป็นเรื่องของคนตัดสินใจมีอำนาจในการตัดสินใจ Miss Universe แล้ว มันยังสื่อถึงว่า ทิศทาง direction ต่อไปของ Miss Universe จะเป็นยังไง มันต้องมานั่งเดากันอีกทีว่า องค์กร Miss Universe ภายใต้การดูแลของคุณลาอูล โรซาเนี่ย ซึ่งเป็นชาวเม็กซิกัน ซึ่งเป็นเศรษฐี เออ เขาจะมีทิศทางยังไง แต่แน่นอนแหละ ลาตินก็ต้องได้เปรียบ อืม เขา เขาก็คงมีความชื่นชอบความเป็นมีความเป็นลาตินสูงเนาะ แล้วก็แบบ Head Office ของแม่ยูอ่า Miss Universe ต่อไปก็อาจจะไปอยู่ที่ เม็กซิโกแทนอเมริกาอะไรอย่างเงี้ย เออแทนที่จะออกข่าว Good Morning America ก็เป็น อาจจะได้เป็นข่าวอะไรออก Good Morning Mexico หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ก็ว่ากันไปก็ยิ่งมีความเป็นละตินจ๋าเข้าไปอีก ก็แต่ก็ถามว่าการเลือกการบริหารแล้ว แล้วถ้าถ้าให้ลาติน ถือลิขสิทธิ์อย่างเงี้ย แล้วกระแสมันจะดีไหม โดยส่วนตัวถ้ามองถึงเรื่องกระแส เราว่าถ้าเราเราเป็นคุณลาอูนะ เรารู้สึกว่ามันคุ้ม เพราะว่าชาวชาวลาตินเนาะหรือว่าแบบชนชนชาวลาตินพวกแบบลาติลาตินอเมริอเมริกาใต้อะไรเงี้ย เขานิยมการประกวด Miss Universe เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อืม ตั้งแต่ก่อนที่แบบ จะมียุค ไอ เอ็ม จี ยุคอ่า คุณแอนจักรพงษ์มันเป็นยุคทรัมป์อย่างเงี้ย เรียกได้ว่า ลาตินเขาก็แบบบ้าคลั่ง Miss Universe มากกว่าชาวเอเชีย เอาจริงกระแสของเอเชีย ซึ่งเสพนางงาม เพิ่งมาหลังๆเองนะครับ เพิ่งมาหลังๆช่วงปี สองพันสิบ เองอย่างหลายชาติ อย่างเช่นลาวอย่างเงี้ยก็เพิ่งมาส่งไม่กี่ปี เขมรก็เพิ่งมาส่งไม่กี่ปีกัมพู Cambodia ก็มัน Cambodia นะมาส่งไม่กี่ปี อย่างพม่าก็เพิ่งมาส่งปี สองพันสิบสาม เป็นปีแรกก็ครบสิบปี นั่นจริงๆคือความนิยมของ ของกระแส Miss Universe ในฝั่งละตินอ่ะ มันมีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว แล้วก็มันเป็นแบบเรื่องของละตินอยู่แล้ว อืม เรียกได้ว่าแบบ ฉีดเข้ากระแสเลือดเป็นละตินก็คือมันยังขายได้ อ่า ในดงละตินอยู่แล้ว อย่างเวลาที่เราจะโพสต์อะไรที่เกี่ยวกับ Miss Universe Miss Universe เราอยากได้ engage เราก็ยังพิมพ์คำว่า Miss Universo เลย ก็คือแบบต้องพิมพ์เป็นภาษาละตินอะ เมื่อก่อนเสพข่าวนะ เราเคยทำเพจนางงามมาก่อน ก็คือถ้าจะได้ข้อมูลเชิงลึกหรือว่ารูปนางงามที่แบบเร็วฉับเร็วอ่ะ ก็หนีไม่พ้นจากเว็บของลาติน กูรูลาติน แล้วแบบข่าวจากสำนักข่าวลาตินอะไรอย่างเงี้ย คือขายในลาตินเขาขายได้กำไรอยู่แล้ว แต่ทิศทางของคนเข้ารอบของการของการประกวดสิมันจะเป็นยังไง เพราะว่า อ่ะเราไม่รู้นะว่าคุณลาอูเนี่ยเขาเป็นมหาเศรษฐีก็จริง แต่ มหาเศรษฐีส่วนมากตอนนี้เขาไม่ได้ลงทุนที่ประเทศเดียว คือแบบไม่ได้แบบรวยที่ประเทศเดียว หรือว่าแบบ ทำแค่เม็กซิโกเขาอาจจะต้องดูว่า สิ่งที่เขาทำอ่ะมันมี connecting หรือว่า connection กับประเทศอะไรบ้าง ประเทศอะไรจะได้เปรียบบ้าง อันนี้ต้องไปรู้ต้องไปดูกันลึกๆ และอีกอย่างหนึ่งคือแล้วหลักเกณฑ์การประกวด Miss Universe อย่างคุณลาอูเนี้ย เขาเป็นเศรษฐีชาวเม็กซิเม็กซิกันก็จริง แต่ว่า ก็ต้องดูว่า สิ่งที่เขาทำอ่ะเขาเขาทำอย่างเดียวเลยหรือเปล่า เขาทำธุรกิจอย่างเดียวที่แบบอยู่ใน เม็กซิโกเลยหรือเปล่า หรือว่าเขามีหุ้นส่วนหรือว่ามีฐานเศรษฐกิจอยู่ที่ประเทศอะไรอะไรเงี้ย ก็เพื่อจะดูว่าประเทศไหนจะได้ได้เปรียบในการเข้ารอบ หรือว่าเอื้ออำนวยผลประโยชน์ต่อธุรกิจเขา รวมไปถึงว่า อย่าลืมนะครับว่า อ่าคุณแอนจักรพงษ์เข้ามาเปลี่ยน direction ของ Miss Universe นะครับ เช่น ไม่ไม่ไม่กำหนดว่าเป็นผู้หญิงที่ผ่านการแต่งงานหรือมีบุตรมาแล้ว เออ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็น อ่า ไม่กำหนดอายุ อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง แล้วคุณลาอูลเขาจะยัง มีแนวคิดอย่างนี้หรือเปล่า หรือว่าเขาจะมีความ นิยมชมชอบการเป็น Miss Universe ในเวอร์ชันของละตินจ๋าแบบสมัยก่อนอยู่ อืม คือเหมือนกับว่าแบบต้องเป็นสาวละตินต้องเป็นหุ่นดีเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบเจ็ด อย่างนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าสมมุติว่าคุณลาอูลเกิดแบบเทกลางอากาศไม่เอากฎที่คุณแอนจักรพงษ์ตั้งขึ้นมาแล้วก็แบบโหเป็นเรื่องเลยนะ เช่น Miss Venezuela Miss Venezuela สองพันยี่สิบสาม ที่จะเป็นตัวแทนไปประกวดใน สองพันยี่สิบสี่ อ่ะ คือเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่แบบมีลูกอายุแบบจะสิบสองขวบแล้วอ่ะ ถ้าสมมติเขาเปลี่ยนขึ้นมากลายเป็นว่าอ้าวตัวแทนก็ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ประกวดได้ หรือว่าจะอะไรยังไงก็ต้องรอดูสถานการณ์ต่อไป ส่วนแล้วว่าประเทศไทยเองอะเอา safe safe ไว้ก่อน อย่าเพิ่งนอกกรอบ อย่าเพิ่งเอาคนที่มีบุตร หรือว่าเอาคนที่อายุเกินไปประกวดนะ ก็หาคนที่อยู่ในเกณฑ์อายุปกติ แล้วก็เป็นสาวที่ยังไม่ผ่านการแต่งงานก่อนดีกว่า เพราะเราไม่รู้นุไม่รู้แบบว่า direction ของคุณละอูนจะเป็นยังไง หรือว่า direction ของ Miss Universe จะเป็นยังไง ก็เนาะมันก็เป็นเรื่องให้น่าติดตามสำหรับแฟนนางงามต่อไป การเปลี่ยนแปลงการเข้ารอบอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบทิศทางการเข้ารอบหรือการเลือกคนก็ต้องมานั่งเดาอีกที อืม ว่าแบบพอไปทำในดงละตินแล้วแบบเอเชียจะยังมีอำนาจอยู่หรือเปล่า อย่างเงี้ยเอเชียจะยังเข้ารอบอยู่หรือเปล่า ก็ต้องลุ้นกันต่อไป ก็ติดตามภาคต่อ ได้เรื่อยๆ คิดว่าเรื่องนี้ไม่จบง่ายครับผม Miss Universe Organization สนั่นหวั่นไหวจริงๆ แล้วภารกิจนี้แอนยังอยากทำอยู่หรือเปล่าครับ